ไปกลาง
ครับพี่ ครับพี่เปา
เอายังไงดีครับ
เอาไงดีครับพี่
จะบุกเข้ามาหรือว่ายังไงดีครับ
ก็
เอ้ยเราควรจะขวาง
จริงๆมันก็ครบเวลานะพี่ผมประกาศตอน36อ่ะ
ตอนนี้38แล้วนะครับพี่2 นาที
พี่จะเอายังไงครับ
ผมไม่เอายังไงครับก็ผมก็จะกลับเข้าไป
งั้นผม
พี่กลับไปก่อนก็ได้ครับ
ผมให้พี่30 วิแล้วผมจะบุกเข้าไปทลายซิง
ที่ดีบ้า
เฮ้ยเราเซตรอเลยเราเซตรอแค่นั้นแหละ
พี่หลง
ออล่อเขาออล่อมึงจัดได้ไอพี่เขาหน่อยดิเขาออล่อ
ไอหลงบนราคามีด้วย
อยู่เปล่าวะ มีปะ
มีพี่มีข้างใน
ยาฮู จอดรอเลยเราจอดเซตกันไม่ต้องรีบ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 
ลงจอดรถ
มีไม่เรายืนรอนี้เลยเราไม่ต้องรีบวิ่งเข้าไป รอให้เขาเซตอะไรให้เสร็จก่อน
ตรงนั้นมันรถเยอะ
เต็มเม็ดเต็มหน่วย
ออกมาเขาน่าจะเก็บของ
มันยังมีไอ้ที่โรงพยาบาลด้วย
เพราะว่าเอดีที่เขาจะเอามาเซ็ตเขาน่าจะเก็บอ่ะ
มันก็ให้เวลาเขาเนี่ย
กูมีอันเดียวนะ
พร้อมเมื่อไหร่ก็ให้ออกมา
พี่เบมเอาไหมพี่ผมมี3 อันเอาสักอันหนึ่งไหมพี่เอาไป2 อันเลยเปล่าอะไรพี่
1085
โจรไม่ค่อยชุบให้ไปเลย
ก็ดูผมเล่นมีดแล้วนะผมอยากอนิเมะว่ะ
มองกันโบก
ไม้ฝั่งหนุนไม่น่ามีเอ้ยฝั่งเขามีไม้เยอะปะ มีพี่เปาแล้วหนึ่ง
ไม่เยอะส่วนมากจะเป็นมีด
เปาคนเดียว
คนสองคนแหละเต็มที่
เอาไว้ใครอยากสวยก็พอไว้ขวานอะขวาน
เขาวิ่งออกซ้ายไปนะเขาวิ่งออกซ้ายไปนะ
เล่นมีดเหรอ
รถยังไงเขาก็ต้องมาหน้ารถเขาอยู่หน้าเยอะ
แล้วเขาขึ้นรถแล้วขับออกไปเลยทำไงวะ
เรายืนเงา
500 โลฝั่งซ้ายของเขานะ
500 โล500 โลฝั่งไหนนะ
แบบขับออกไปอ่ะ เห็นเคย
ไปลอดตีน
ช่างมันเถอะแล้ว
แต่ก็ไม่แน่ รถมินเนี่ยน
ให้เขามึงจะไปปล้นของอะไรเขาบอกมึงให้เขาเก็บทรัพยากรให้เขาเล่นมาเล่นกับเราดีกว่า โดนเราปล้นอยู่ดีปะถ้าเขาออกมา
กูวอร์มรอละวงสวิงอะมาแน่รอบเนี้ย
อีกแล้วเหรอ
แค่จ้องก็ตายอะรอบเนี้ยเราจริงเราเอาจริง
จะจับกลุ่ม5ดิเราคนหายไปป่ะ ลองจับกลุ่ม5ดิ ในรถมีเขามีคนไหมไอ้ก๊อต
ไม่มีพี่ไม่มี
เราเยอะขึ้นมั้ยเนี่ยพี่เราเยอะขึ้นปะ
ขาดหนึ่งครับ
มาที่10ก็ได้
เท่าเดิม
ขาดหนึ่ง
เยอะขึ้นลุงเยอะขึ้นรอบที่เรา17
ไอโชว์ไปไหนโชว์
ไม่เห็นครบ20เลย
เรามี20
เอาเหรอเรามี20หรอ
เท่าไหร่เท่าไหร่
ตอนแรกเรา17
ตอนแรกมันบอกว่ามี20
21
ไอตอนแรกที่ตึกสภามี17พี่แล้วก็มีพี่มีจงแล้วก็ซีโร่มาเติม
ใช่เป็น20
มันทำอะไรกัน
เรามี21นะพี่
ใครมาเพิ่มอ่ะ
ใครมาหนีเราปะ
ไม่คนเพิ่มแล้วเนี่ย
ใครอ่ะ
เพิ่มมาคนนึง
ใครวะ
ใครวะพี่
ตอนนั้นพี่โชว์แคส
พี่เข็มปะพี่เข็มปะ
โอเลี้ยงโอเลี้ยง
ไงพี่โอเลี้ยงไง
โอเลี้ยงไง
ไม่แต่โอเลี้ยงก็อยู่ตั้งแต่แรกเลยนี่
อยู่
เออ
ใครวะไอเข็ม
ตั้งแต่แรกอยู่เหรอตั้งแต่แรกโอเลี้ยงอยู่เหรอไม่อยู่ไม่ใช่เหรอ
อ๋อเราไปรับไอ้เข็มมาด้วย
เออเราไปรับไอ้เข็มมาปะ
เออช่างมันเถอะ21แหละ
คิดถึงนะครับ
เราให้เวลาเขาอีก2 นาทีนะถ้าเขาไม่ออกมาเราจะเข้าไปแล้ว
38เราจะบุกตีแล้ว
เข้าไปชาร์จตู้
เอาไปยันลังเลย
เคอร์ฟิวกันพี่
ผมเปิดเพลงปลุกใจรอนะพี่แป๊บนึง
เออประกาศเคอร์ฟิวว่าแบบ
เขายืนทำอะไรวะเนี่ยเขายืนทำพี่หลงประกาศเคอร์ฟิวดิประกาศเคอร์ฟิว
เออหลงประกาศเคอร์ฟิวดิเพื่อน
ประกาศเคอร์ฟิว SMD ตู้เก่า
ประกาศเคอร์ฟิวตู้เก่าอ่ะ
เวลา5 ทุ่ม
นี่มันหลังคา
ถ้าไม่ออกจากพื้นที่มาตรการสูงสุดนะเว้ย
เออ หลงเกียนแตกดิเพื่อน
เนี่ยรถมันวางหลังเบรกเลย
อ้อมเลย สายซิง
ลืมประกาศไอ้นี่ว่ะลืมเพิ่มตู้เก่าไป
ทำไมประกาศมาดิ
มาตรการสูงสุดด้วย
นี่เขียนพิมพ์กูไม่ได้ก๊อปไว้ไอ้เหี้ย
พี่ใหม่เลยพี่ใหม่เลยเพื่อนพี่ใหม่เลยมาตรการสูงสุด
ไปแล้วว่ะไปแล้วว่ะแกก็เอาไปหมดเลย
เราไปหมดเลย
ไอ้พี่บอกเอาดีกว่า
อยู่แล้วอยู่แล้ว
ทางซ้ายก็ออก
รอบนี้ผมเอาจริง
เห็นพูดนี้ทุกรอบอ่ะไอ้โจ
ฟิวมาแล้ว
คาวบอยอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
คาวบอยโดนปืนอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สูตรดำมันนั้นอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ลุงลุง
ใครวะมันคือใครวะ
ยังพกเก็บเงินกู้ก็
อันนี้พวกอันนี้พี่เฟรมพวกนี้ตระกูลไบเดอร์ตระกูลพิกกี้ไบเดอร์พวกเนี้ย
โคตรเหมือนอะ
โทมัสเชวี่อ่ะ
ไอ้โจใช้กลุ่มนี้ป่ะที่ยืนแหลนเหลือง
ตั้งชื่อไม่ได้เพราะว่าไอ้โทมัสอยู่ซี
ระวังนะ
เจ๊จ้าพี่หลง
ลงพิมพ์ไปดิไม่คุยไม่เคลียร์ไม่มีแต่เน็ต
เอ้ยไม่คุยได้พี่เปาคุยได้
นี่เดินมา
ส่งคนเดียวด้วยส่งคนเดียวด้วยเดี๋ยวกลับมาส่งพี่หลงไปส่งพี่หลงไป
ออกมาแล้วไปเลย
พี่หลงไป
เขาไม่เหยียบใช่ไหม
เหมือนในหนังเลยดูดีนะ
ไม่แล้วพวกกูจะฟังไงพวกกูจะฟังยังไงอ่ะ
ก็เดินมาเลยก็เดินมาเลยไม่เป็นไรหรอกเดินมาเลยเดินมาเลยเดินมาเลยเรายังไม่ต้องทำอะไรนะเว้ยเก็บอาวุธก่อนก็ได้ไอ้เหี้ย
ลองครับเตี้ย
ลงไปกลางโจกลางใหม่
โจกลางใหม่
ลงไปกลาง
ครับพี่
รอนับ
ครับพี่เปา
เอาไงดีครับเอายังไงดีครับ
เอาไงดีครับพี่
จะบุกเข้ามาหรือว่ายังไงดีครับ
ก็
เอ้ยเราควรจะขวาง
จริงๆมันก็ครบเวลานะพี่ผมประกาศตอน36อ่ะ
ตอนนี้38แล้วนะครับพี่2 นาที
พี่จะเอายังไงครับ
ผมไม่เอายังไงครับก็ผมก็จะกลับเข้าไป
งั้นผม
พี่กลับไปก่อนก็ได้ครับ
ผมให้พี่30 วิแล้วผมจะบุกเข้าไปทลายทิ้ง
กิดีบ้า
เอ้ยเราเซตรอเลยเราเซตรอแค่นั้นแหละ
พี่หลง
อ้อล่อเขาอ้อล่อมึงจัดได้ไอพี่เขาหน่อยดิเขาอ้อล่อ
ไอหลงบนหลังคามีด้วย
มีบนหลังคาด้วย
ไม่แต่
น่าจะปืนปะ
บนหลังคาแต่
ไม่แต่เราไม่เล่นปืนไงเราแค่เล่นตอนเพื่อนชุบ
เอายังอ่ะเอายังอ่ะ
ดูจังหวะเอาเองเลยเว้ย
เปิดให้แค่นั้นแหละ
เอายางเข้า
ไปเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันมา ลุย
กูเปิดเอง
ไอ้เหี้ยเยอะจัดเลยวะทำไมดู
จริงมันเอ้าไอ้เหี้ยกูล่ะ
เล่นด้วยกันเฮ้ย กลางกลางเอากลางเอากลางตรงกลางเอาตรงตู้ตรงตู้เอาตรงตู้เขาแทงกันเองเขาแทงกันเอง สวยสวย
ตายอีกหนึ่ง
เฮ้ยลืมชุบเพื่อนเฮ้ย โอ้โหไอ้เหี้ยกำลังจะพุดลม
มาไปหน่อย
ทลายให้หมด ไอ้พวกไม่จ่ายสวยเนี่ยทลายให้หมด เฮ้ยไม่ต้องล็อกแขนนะเว้ยไม่ต้องล็อกแขนนะเว้ย เอาอาวุธส่วนตัว
ตำรวจไม่ต้องแขนด้วยตำรวจ
เฮียเอ้ยไม่มีคนมองแล้วก็มีคนเมินด้วย
เรามีสองอย่างนะคุกเราอ่ะมีเขากับทะเลด้วย มีคุกในน้ำอ่ะ
ยั้งมือหน่อย
อนิโมอนิเมะ
ตำรวจฟังกูตำรวจฟังกูตำรวจฟังกูไปเอารถมาเตรียม standby
ครับครับครับ
ครับผม
ไปเอารถมาเตรียม standby
บอหนูหิวของหนูหิวของอ่ะ
ไม่มีอะไรให้มึงปล้นหรอก
ฟังนะฟังนะนักเรียนตำรวจฟังเราจะไม่ปล้นนักเรียนตำรวจฟังโอเคเราจะไม่ปล้นเราจะไม่ปล้นเราจะไม่ปล้นเราคุยแล้วเราจะอย่าปล้นเขานะ
ไม่ปล้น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 
โอเคโอเคไม่ปล้น
ผู้การหลงกูปล้นแล้ว
งั้นพอเอาของคืนนะ
เอ้ยเมื่อกี้ มึงเห็นพี่เปาปะ พี่เปาอยู่ไหนพี่เปาอยู่ไหน
ขวามือพี่อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
ไหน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  อ๋อล่อ
นักเรียนตำรวจดุกดุยอุ้มศพมา
พี่อ้อนจริงๆ นี่ห่อเปอันนี้ห่อเปนะครับห่อเปห่อเป
เฮ้ย เฮ้ยห่อเป
ห่อเปห่อเปห่อเปมันต้องใช้ไม่งั้นอุ้มไม่ได้
เฮ้ย ห่อเปเหรอ
ไม่แตกอ่ะ
เออทำไมยังไม่แตกอ่ะ
น่ะ
อะไรอ่ะ ยิงใครอ่ะหมอเหรอ แกล้งแกล้งแกล้งเฉย รัก รัก รักหลอกยิงหยอกเล่น
ฟังกันหมดยังเนี่ย
จะหมดแล้วนะ
ยัง
ให้เขาอยู่นั่นแหละ เหงาเหงาอยู่ในเรเบลคนเดียว ไอ้นี่มันร้อนว่ะมันถอดเสื้อ ไปน้ำไหม
จริงพี่
มึงว่า พี่เอาไปลงไหนอ้าวมันเมื่อไอ้รอบเมื่อกี้พี่เอาลงไอ้อันดามันอ่ะรอบนี้เอาแปซิฟิกเลยไหมเอาแบบลึกเลยลึกโขเลย แบบดำแบบนานจัดอ่ะกว่าจะเจอเผื่อไม่เจอด้วยไอ้หลามเอาไปแดกก่อนนะ ลุยอ่ะลุยอ่ะเนื้อลุยเลยอ่ะ หรือแต่กระดูกอ่ะเผื่อกระดูกแม่งแดกด้วยหลามอ่ะ
เปิดน้ำตกไหมพี่ คือเปิดน้ำเค็มอ่ะ
ตกเหรอเอ้ยน่าสนใจนะ แถวนี้มันมีปะถ้าพี่จำไม่ผิดอ่ะ
มีตรงไปเรื่อยตรงที่มันน้ำมันเชี่ยวๆอ่ะ ตรงแถวเก็บบัญชาลอดอ่ะ
มีปะตรงนี้มันก็
ใช่ครับตรงนี้ก็ได้พี่
อะไรวะเนี่ยรถมันขึ้นได้เหรอวะ ไม่น่าได้
ตรงไปอีกมันตรงไปอีกมันได้พี่ตรงไปอีกมันมีอีกอ่ะถ้าตรงไปอีกอ่ะ
ตรงนี้มันตกไปไอ้นี่แน่เลยวะแป๊บนึงนะ กว่าที่มึงให้มึงโยนทิ้งก่อน เฮ้ยมันขับรถไปข้างล่างได้อะมันมีคนขับไปอะ ลงมาทางไหนวะ
ให้พี่ผมช่วยขับไปก็ได้นะพี่ ซ้ายมือตรงไปเลยมันมีทาง
หมอมา หมอหรือตำรวจไหนเฮีย
จะหมอ มีอะไรตรงนั้นก็ได้พี่
โอ้น้ำเชี่ยวจ้า โชคดีเว้ยสุดหล่อ อย่าดูดิมันไหลปะ
ไหลไหล
ไอ้เชี่ยหายไปเลยอ่ะ
นู่นพี่กางเกงแดงอยู่นู่นแหละซ้าย
ไหนวะ
ต้องซูมมาพี่ซ้ายอ่ะ หายไปแล้วอ่ะ
ไม่เห็นอ่ะ เชี่ย น้ำแรงจัด น้ำมันจะหมดวะมีน้ำมันปะ
มีให้มี
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake till the sunrise.